อ่ะตุ๊กตานิดนึงพี่ถามนิดนึงที่โทรเข้ามาเนี่ยอยากจะมาแชร์เคสหรือว่ามีปัญหาจะถามผมด้วยครับ
มีปัญหาจะถามพี่เจฟค่ะ
โอเค
เพราะว่าคือตุ๊กตาเนี่ยเอ่อเป็นคนที่ก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนตุ๊กตาก็จะจนถึงปัจจุบันนะคะก็จะเป็นคนทำงานเกี่ยวกับสังคมช่วยสังคมตลอด และทีนี้เนี่ย
สังคมสงเคราะห์
พอเราช่วยสังคมเราก็จะเจอกับคนที่หน้าหน้าที่การงานที่เขา
อืม
เรียกว่ามีฐานะดีมากๆอย่างนี้ค่ะ
อืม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 
ซึ่งเรานะคะ
จะเปิดตลาดกลุ่มนี้ยังไงถูกต้องไหม
ก็ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
ทีนี้ซึ่งแต่ละคนค่ะเขาก็มีกรมธรรม์เยอะมากๆ เพราะว่าตัวแทนไปหาเขาดี เยอะมากๆ แล้วตัวแทนแต่ละคนก็เป็นระดับระดับบิ๊กๆทั้งนั้นเลยค่ะ คือตอนนี้นะคะเหมือนถ้าเราเปิดใจขายกับคนที่เรารู้จักทั่วไปเนี่ย คิดว่าไม่ได้มีปัญหาละ แต่ตอนนี้นะคะยังไม่รู้วิธีที่จะเข้าไปขายคนที่เราสนิทสนมแล้วก็ก็มีฐานะดีมาก แล้วก็เป็นเหมือนกับ คือถ้าเกิดเราเปิดขายเขาได้นะคะเขาเป็น
พี่เข้าใจคำถามแล้วตุ๊กตาพี่ถามตุ๊กตากลับนะ
ค่ะ
เอ่อที่ประเด็นแรกที่คุณบอกว่าคนพวกนี้เขามีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้วพี่ถามคุณหน่อยคุณมีข้อมูลที่แน่ชัดเหรอคำว่าเยอะอยู่แล้วเนี่ยคืออะไรคำว่าเยอะอยู่แล้วคำว่าเยอะของคุณหมายถึงว่ามีจำนวนกรมธรรม์เยอะไอ้จำนวนกรมธรรม์เยอะเนี่ยโอเคเรื่องนึงแต่พี่อยากถามคุณกลับแล้วคุณแน่ใจเหรอใครเป็นคนใส่ความคิดว่าคนมีกรมธรรม์เยอะแล้วจะไม่ซื้ออันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าที่บอกว่ามีเยอะเนี่ยมันจะเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
cover หรือว่าคุ้มครองค่าความสามารถของเขาพี่ถามคุณนะสมมติคุณไปเจอคนรวยเนี่ยถ้าเขาโต้แย้งคุณมาว่าโอ้ยมีกรมธรรม์เยอะแล้วรวยอยู่แล้วไม่ต้องทำประกันแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่ารวยอยู่แล้วไม่ต้องทำประกันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะออกจากปากของผู้มุ่งหวังที่คุณเปิดใจเขาไม่ผ่านผมบอกคุณก่อนถ้าคุณเปิดใจเขาผ่านไอ้ข้อโต้แย้งไร้สาระไม่ค่อยมีหรอกจะเป็นปัญหาที่แท้จริงคุณจำไว้เลยนะพี่น้องตัวแทนถ้าคุณออกตลาดแล้วเจอข้อโต้แย้งว่าประกันแม่งเหมือนแช่งไม่เอาหรอกไม่ทำตัวแทนแม่งก็เลวเหมือนกันหมดแย่เหมือนกันหมดไอเนี่ยไอพวกเนี้ยใช้สมองเล็บตีน
ค่ะ
reptilian brain เข้าใจไหมคุณไม่ต้องไปแคร์คุณค่อยๆทำดีกับเขาจงเมตตาแล้วก็ทำดีอย่าโกรธเด็ดขาดไม่ได้อย่าโกรธเข้าใจไหมไม่งั้นคุณก็จะระดับเท่าเขาเลยอะถ้าคุณไปโกรธเขาอะคุณต้องพัฒนายกระดับจิตใจไม่เป็นไรคุณแค่ยังไม่รู้เท่านั้นเองเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะมาทำให้คุณรู้คุณอยู่ตรงนี้ก่อนความหมายอ่ะกลับมาที่เคสใหญ่พี่จะบอกคุณเลยพี่เนี่ยพี่เนี่ยขายเคสใหญ่มาเยอะมากยิ่งตอนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยพี่เก็บเบี้ยเป็นล้านๆทั้งนั้นน่ะแล้วส่วนใหญ่เจอก็ไม่นั้นมีกรมธรรม์เยอะแล้วพี่จะถามเขากลับเลยพี่คำว่าเยอะแล้วของพี่เนี่ยเป็นแค่ความรู้สึกหรือเป็นข้อเท็จจริงตามหลักการตามทฤษฎีที่แท้จริงเขางงเลยอะไรวะเยอะแล้วเป็นแค่ความรู้สึกหรือว่าถูกต้องตามหลักการประกันชีวิตจริงๆเขาตอบไม่ได้หรอกครับพอเขาตอบไม่ได้เสร็จพี่บอกว่าอ่ะพี่พี่ว่าเบคแฮมรวยไหมโคตรรวย
ค่ะ ค่ะ
เอางี้ละกันปี สองพันหก เบคแฮมทำลายสถิติ break record ของการประกันในวงการกีฬาครับ ด้วยการประกันแข้งของตัวเอง เป็นวงเงินถึงร้อยกว่าล้านเหรียญสหรัฐนะ คิดแล้วเกือบ สองพัน ล้านประกันแข้งตัวเอง เบคแฮมรวยไหมรวย รวยทำไมทำประกันอ้าวก็เพราะตัวมีคุณค่า อ้าวมาไม่ต้องไอ้คนหนึ่งผมชอบมากคนนี้ เจนนิเฟอร์โลเปส เจนนิเฟอร์โลเปสนี่ทำประกันอะไรรู้ไหมแปลกมากทำประกันก้นฮะทำประกันก้นตัวเองเนี่ยวงเงินนะคิดเป็นเงินไทย เก้าร้อย กว่าล้าน เจนนิเฟอร์โลเปสรวยไหมเจโลรวย เอาอีกคนนึง น้องมารายแคลรี่รู้จักไหมฮะร้องเพลงฮีโร่อ่ะพี่แกเนี่ยนะประกันอะไรรู้ไหมประกันกล่องเสียง เพราะว่าชีอ่ะนางมารายแคลรี่เนี่ยร้องเพลงได้ถึงห้า octave บางคนอะไรคือห้า octave อธิบายให้ฟังโดเรมีฟาซอนลาทีโดเนี่ยหนึ่ง octave แต่แกไล่เสียงแบบนี้โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีฟาซอนลาทีโดได้ห้า octave แม่เจ้าห้าช่วงเสียงเธอถึงมีเสียงสูงมากไงห้า octave อะแม่เจ้ามนุษย์ใครทำได้ประกันนะแล้วประกันอะไรอีกประกันขาเนี่ยเธอรวมสองแพ็กเกจประกันกล่องเสียงของเธอประกันขาเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านนี่รวยมหาเศรษฐียังประกันดังนั้นเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะถ้าอยากจะรู้ว่าใครสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่เขาพูดเลยครับให้ไปดู insurance policy ครับไปดูกรมธรรม์ประกันชีวิตเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณมีเงินอย่างเดียวไม่มีความสามารถบริษัทประกันเขาก็ไม่รับนะประกันไปทำไมมึงจะประกันไปทำไมเนี่ยไม่ได้มีความสามารถบางคนรวยแต่ทำประกันไม่ได้เพราะว่าบริษัทประกันก็ไม่รู้จะประกันอะไรไงมันเราต้องประกันสิ่งที่มีคุณค่าถูกป่ะดังนั้นพี่พี่อย่าคิดว่าพี่มีตังค์แล้วพี่จะทำทุนร้อยล้านสองร้อยล้านได้นะตอนนี้ในประเทศไทยทำทุนสูงสุด หนึ่งพัน ล้านพี่จะลบสถิติเขาไหมแต่ไม่ใช่แค่มีเงินต้องดูว่าคนคนนี้มีคุณค่าความสามารถไหมเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยในองค์กรไหนไหมถ้าไม่เป็นมีเงินเขาก็ไม่รับเพราะเดี๋ยวเขาคิดว่าชัดละเดี๋ยวต้องแบบมันต้องมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังค่าเอาประกันหรือเปล่าดังนั้นคำพูดที่ว่าอยากดูว่าใครประสบความสำเร็จให้ไปดู insurance policy ตอนนี้โทษที่พี่บอกมีกรมธรรม์เยอะแล้วเนี่ยย้อนกลับมาคำถามพี่มีแค่รู้สึกว่าเยอะหรือมีตามหลักการเอาถามอ่าตอนนี้เริ่มงงเพราะว่าเราพูดเหนือเมื่อกี้เราพูดเหนือถูกป่ะแล้วถามเขากลับไปว่าอ่ะกรมธรรม์รวมเนี่ยเอาจริงทุนรวมได้สิบล้านไหมอ่ะไม่ถึงไม่ถึงเอาง่ายๆมือพี่เนี่ยเอามือข้างเดียวเนี่ยมีคนมาขอซื้อตัดให้เขาไหมราคาสิบล้านพี่เอาไหมมือมือข้างเดียวเนี่ยชิ้นเดียวสิบล้านเอาไม่เอาเอาเอาทั้งแขนเลยเนี่ยทั้งแขนตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยให้ห้าสิบล้านขายไหมเอาไม่ขายเอามือห้าล้านก็ไม่ขายแขนห้าสิบล้านยังไม่ขายนี่ก็ห้าสิบห้าล้านแล้วแสดงว่าพี่คิดว่าตัวของพี่มีคุณค่ามากกว่านี้ดังนั้นเดี๋ยวน้องเอากรมธรรม์ไปสรุปแล้วมาคุยดูซิว่าคุณค่าจริงๆมันคือเท่าไหร่น้องตุ๊กตาเก็ตไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่คือการคุยกับคนที่แบบ mindset mindset เจ๋งๆอ่ะและอย่าลืมคำว่าแฟร์ไหม
อืม
แฟร์ไหมด้วยเดี๋ยวถ้าตุ๊กตาเอากรมธรรม์ของพี่เนี่ยไปดูแล้วเออแล้วตุ๊กตากลับมาคุยถ้าข้อมูลที่ตุ๊กตานำกลับมาคุยไม่มีประโยชน์ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยทำให้พี่เสียหายพี่จะไม่ได้เจอหน้าตุ๊กตาอีกเลยตลอดชีวิตแฟร์บอก
อืม
แฟร์บอกแฟร์ไหม
ค่ะแฟร์ค่ะแฟร์
อ่านั่นแหละคำเนี้ยบอกเลยสะเทือนเลื่อนลั่นนักธุรกิจเก่งๆคนไหนก็แล้วแต่ยากมากที่จะเจอตัวแทนที่มีความ proud มีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าเขากำลังช่วยลูกค้าแก้ปัญหาส่วนใหญ่ไปหาคนรวยตัวแม่งลีบนิดนึงลีบยิ่งกว่ากระเทียมอีกลีบจริงๆลีบจะจะจะรีบไปไหนจะเล็กไปไหนคุณกำลังเป็นนักวางแผนทางการเงินคุณกำลังไปสร้างเงินก้อนใหญ่ให้เขาคุณกำลังยัดเงินร้อยล้านให้ครอบครัวเขาคุณจะตัวลีบทำไมไม่ทราบมีสิ่งหนึ่งเลยคือไอ้ข้างในของคุณไงข้างในอ่ะ mindset ข้างในของคุณมันบอกว่าคุณน่ะตัวเล็กคุณพยายามย้ำกับตัวเองว่าคุณไม่เอาไหนผมไม่ได้พูดกับใครนะผมหมายถึงว่าใครที่มีอาการนี้ไม่ได้พูดกับคุณนะตุ๊กตาหมายถึงว่าคนที่มี
ค่ะ
mindset ว่าฉันตัวเล็กฉันต้องพี่นอกพี่เทา no ไม่เด็ดขาดคุณต้องเป็นที่ปรึกษาแล้วคุณจะต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองทุกวันเพื่อให้คุณ deserve to speak คุณสมควรที่จะได้รับเขาเรียกว่าสมควรที่จะพูดแบบนั้นได้อย่างเต็มปากเพราะคุณแม่งรู้จริงได้ไหมน้องตุ๊กตาเคสใหญ่คุณต้องประมาณนี้
ค่ะ
เออ
พี่เจฟคะแต่ว่าเหมือนกับพอเขาเป็นนักธุรกิจเขาไม่มีเวลามาฟังเราเวลาเราพูดเราจะทำยังไงดีคะ
นักธุรกิจนะผมคุณรู้ไว้เลยไม่ต้องนักธุรกิจหรอกสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งมาคุยเรื่องที่แบบมันไม่ได้ช่วยอะไรตุ๊กตาเลยไม่ได้ช่วยทำให้ตุ๊กตาดีขึ้นในแง่ใดแง่หนึ่งไม่ได้ช่วยตุ๊กตาจิตใจดีขึ้นไม่ได้ช่วยตุ๊กตาสุขภาพดีขึ้นไม่ได้ช่วยตุ๊กตามีเงินมากขึ้นอยากจะฟังคนคนนี้ไหมอยากจะเสียเวลาไปฟังไหม
เขาไม่น่าจะฟังอยู่แล้วล่ะค่ะ
คุณฟังไว้เลยนะคำว่าไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริงมีแต่คำว่าไม่มีคุณค่าเนี่ยมีอยู่จริงทุกคนจะมีเวลาเสมอให้กับสิ่งที่เห็นว่ามีคุณค่าและมีประโยชน์กับตัวเองจริงไหมแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์กับตัวเองจะไม่มีเวลาให้เสมอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จริงไม่จริงอ่ะ common sense แล้วจะบอกคุณว่าแล้วจะบอกคุณว่านะต่อให้ยุ่งแค่ไหนแต่ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดคุณค่าหรือว่า
จริงค่ะใช่
value เนี่ยทำให้เขามีเงินมากขึ้นทำให้เขาดีขึ้นเขาจะมีเวลาเสมอดังนั้นโจทย์ของคุณก็คือทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเออการคุยกับคุณเนี่ยมันมีคุณค่าพี่เอางี้ละกันหนูเนี่ยเจอนักธุรกิจมาเยอะไอเดียที่หนูมีเนี่ย สามารถ double ทรัพย์สินให้เขาทีเดียวเป็นสองเท่า ยังไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ต้องคุย พี่สนใจหรือเปล่า หลักทรัพย์เดิมเนี่ยมีอยู่ร้อยล้าน ด้วยไอเดียของหนูมีสองร้อยล้าน แบบไม่ผิดกฎหมาย แบบได้จริงๆ ถ้า work ค่อยว่ากัน ไม่ work ไล่หนูกลับได้เลย แล้วพี่จะไม่ได้เจอหน้าหนูเลยในชาตินี้ แฟร์ไหมพี่นักธุรกิจ
ค่ะ
get ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีอ่ะใช่ป่ะ มันจะมีเราสามารถ double หลักทรัพย์เขาได้ด้วยการประกันชีวิตในประเทศที่เจริญแล้ว โอ้โห เดี๋ยวพี่จะเขียนบทความนะ คุณต้องไปอ่านตุ๊กตา เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะเขียนอีกบทความหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นบทความที่ใครที่อยากจะปิดเคสใหญ่คุณต้องมาอ่าน แล้วไม่ใช่อ่านเที่ยวเดียว
ค่ะ
คุณแม่งต้องอ่านเยอะมาก บางคนบอกอ่านแล้วอ่านแล้ว โอ้โห อ่านกี่รอบ อ่านรอบเดียว no ผมเนี่ยขนาดฟัง audio book ฟังพอดแคสต์ผมฟัง T. Harv Eker เนี่ย โอ้โห เรียกว่าเกือบไปทุกวัน ผมฟังจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ฟังแล้วฟังอีกฟังจนหลอน ถึงได้มีวิชามาสอนพวกเรา ดังนั้นพวกเรา
อืม
พวกเราอยากจะเก่งอยากพัฒนา อย่าเอาแต่พูดว่ารู้แล้วรู้แล้ว ไอ้คำนี้นี่ตัดออกจากพจนานุกรมชีวิตไป จงเปลี่ยนใหม่จากคำว่าถ้าจะพูดรู้แล้วเมื่อไหร่ตบปากเลย นี่แน่รู้แล้ว นี่แน่นี่แน่ไอ้ปากพาซวย ให้พูดใหม่ ฉันดีขึ้นได้อีก ฉันดีขึ้นได้อีก I can be better I can be better I will be better every day every day ฉันจะดีขึ้นทุกวัน ท่องแบบนี้ไว้ mindset อย่างนี้สิ ถึงจะทำให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะ ได้ไหมตุ๊กตา นะ
ค่ะ
การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับ เป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ของวงการนั้นแน่นอนครับ เงินทองและความสำเร็จต่างๆ จะหลั่งไหลมาหาคุณครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไร ไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไร ไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหน และอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนาม ดังนั้นวันนี้ผมมีเครื่องมือมาให้คุณครับ เป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จเกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรายได้ สร้างเงินล้าน สร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับ หนังสือที่ผมพูดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่ม โดยเรียบเรียงดังนี้ครับ เล่มที่หนึ่งชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า สามสิบสอง ไอเดีย โดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับ ตั้งแต่ขายคนรวย ขายนักธุรกิจ ขายคนโสด ขายคนแต่งงานแล้ว ขายคนทำงานฟรีแลนซ์ และอีกหลายๆประเภท โดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขาย เป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณ เข้าถึงปัญหาลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่ และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับ และเครื่องมือชิ้นต่อมาครับเป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับเล่มสีดำเล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่สองนะครับบทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับแก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่นไม่มีเงินมีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้วมีตัวแทนดูแลอยู่แล้วภาระเยอะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกันทั้งสองเล่มนี้นะครับรวบรวมข้อโต้แย้งนะครับกว่า หนึ่งร้อย ข้อโต้แย้งดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่านสองเล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับคุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้งทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับในเล่มสองผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วยบางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้นการนำเสนอขายทางโทรศัพท์หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบผมไม่สนใจประกันชีวิตผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้วในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไรในเล่มนี้มีคำตอบครับเล่มต่อมาครับพี่เจฟไขปัญหางานขายเล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับมีประมาณหกสิบกว่าปัญหาด้วยกันอย่างเช่นลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไรไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามาและนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือบทการโทรทำนัดนะครับถึงสิบบทด้วยกันใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัดไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึงสิบบทด้วยกันและนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพและผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่านผมไม่ชอบอ่านดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับผมก็จะอ่านให้คุณฟังแต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่าแสดงให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียงมีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับคุณสามารถขับรถไปด้วยหรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับเอาหูฟังเสียบสามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับฟังทุกๆวันครับให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับหากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับในเวลาไม่เกินสามเดือนคุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคมตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้า จนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับ นอกจากนี้นะครับ หนังสือทั้งสี่เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่า หรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับ อ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมาก ผมหวังว่าหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัท เป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศ และระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับ ให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟ หรือว่า ไลน์ Official at I am Jeff ครับ ผมหวังว่าเครื่องมือทั้งสี่ชิ้นนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณขายดีขึ้น ขายเก่งขึ้น และขายอย่างมืออาชีพครับ